ตัวละครเขานี่มันช่างน่ากลัวซะเหลือเกินเลยนะแต่แล้วไงล่ะ ฮะว่าไงนะดวลเรียลไทม์เป็นตัวละครฟรีเลยงั้นเหรอโอเค ไอ้เงื้อสวยซิไปสู่เลยแล้วกัน มาทุกคนนะคือผมมีคอนเทนต์อยู่พอดีเลยนะคือผมจะเอาซอมบี้แมนเนี่ยไปสู้ด้วยไงเพราะว่าผมมี ulti ขั้นสุดยอดมันเนาะ คือผมชอบ ulti ตัวนี้สุดแล้วนะโอเคเพิ่ม speed ไปบวกเก้าเลยโอเคเฮ้ยน่าตื่นเต้นเหรอทุกคนคนผู้เริ่มต้นใหม่เนี่ยเขาได้ใช้ตัวคนนี้กันเนาะแล้วไงอ่ะปะเราเก่าพอนะปะ มาเลยสุ่มหาเลยทุกคนตอนนี้คือยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จับแรงนะอืมเก้าสิบลิงน้อยโอเคมา ได้เวลาสั่งสอนเลยเหรอเนาะ ซอมบี้แมนมาโอเคเราทำการหลอกคู่ต่อสู้ก่อนเนาะ
Okay.
แล้วก็เอาตัวอะไรไปดีคิงมาทำ speed ก่อนแล้วก็ มาฟินิแมน <laughs> เอามาดีไหมเนี่ยเอาอย่างนะ ก็ดีอยู่แล้วนะโอ้โห ไม่แปลกใจเลยนะมาแล้วก็นี่แล้วก็นี่แล้วก็นี่เลย เดี๋ยวนะเหมือนเราขาดตัวละครสายอะไรไป โอ้โหรู้เลยรู้เลยทุกคนผมขาดสายต่อสู้สองตัวเลยนะ อืมประมาณนี้ด้วยกันน่าจะถือว่าโอเคนะว่าผมใส่ของให้เรียบร้อยเนาะ ไม่ถ้าแมสเหรอไม่ได้อยู่ดีนะทุกคนสายต่อสู้ตัวอะไรดี เออถือว่าโยนแล้วกันนะมาเอาโกเคสึมาไป ตัวละครเขานี่มันช่างน่ากลัวซะเหลือเกินเลยนะแต่แล้วไงล่ะ มาเปลี่ยนคอก่อนเลยทุกคนถ้าไม่เปลี่ยนนี่คือแห้งนะโอเคตอนนี้ในการปา let's go หวังว่าเราจะชนะนะ เราจะยังหวังอยู่เหรอโอ้โหไม่น่าหวังนะทุกคน คือเราหวังไม่ได้เลยนะคือเขามีตามีด้วยไงมาแล้วเปิดก่อนแน่นอนทุกคนผมรับประกันได้เลย โอเคมาเราเปิดก่อนให้มาตามคาดหน้ามาขอเล่นเองเลยแล้วกัน โอเคแล้วก็บล็อก speed สองตัว ตีไปเลยตีมาก่อนนะแล้วก็กีวินไล่ตีมาโอเคแล้วก็ ขอเปิดมาซ้ำที่สองนะมา โดนเราไล่ตีคือไปโอเคโดนเขาไล่ตีคือมามาสาน้ำทลายหิน โอ้โหแทบไม่เข้าทุกคนแต่นี่แหละของจริงคือนี้ติดโล่สองสามตัวเนาะ ถ้าเราชนะได้ถือว่าฟุกมากเลยนะทุกคนคือผมไม่มีใครชนะได้มาเราสมัครแค่ไป ปังเป็นไงล่ะโอ้โหอย่างชอบเลยนะเราเนี่ยน่าเราใช้ตีอยู่แล้วทุกคนคือถ้าไม่ใช้ตีก็ไม่รู้ว่าจะใช้อะไรแล้วนะมา เควีทำงานต่อสตาร์สองสยองขวัญโอเค
Okay.
ไม่เอาคืนไปเขาก็คือมาเนาะ โอเคซ้ำสองนะทุกคน ถือว่าโกเรื่องเนี่ยตอมิเนี่ยแต่ว่าแล้วไงอ่ะมา ก็สึไม่ได้ว่าตีธนาไปใส่บาฮาแล้วเงาไว้เนาะก็เจวีกับตายก็ฟินิแมน นี่ไงโอเคเกือบติโลเอ้ยติโลนะครับทุกคนแล้วก็มาด้วงคือจริงๆอ่ะควรเอาด้วงไว้ตรงกลางนะผมบอกเลยคือควรเปิดก่อนด้วงอ่ะ เพราะว่าด้วงมันโกงอยู่แล้วอ่ะเนาะ โกงแค่ไหนก็มีออโตออโตมิมาแก้ทางอ่ะ มาสานะพลังหินไป เราจะชนะฮอซิเวอร์ไฟแน่นอนเลยสภาพนี้นะคือโคตรแรงนะฟีนิกแมนเรายังไม่ได้ติดโล่เลยฟีนิกแมนเราอ่ะ นี่ไงจะตีไปเนาะโอเค โหติดโล่เยอะมากเลยทุกคนโอเคแล้วก็ไงเนี่ยเพื่อความเท่เลยแล้วกัน มันเท่อะไรเห็นไหมผมโคตรชอบเลยท่าเนี้ยผม ถ้าเกิดว่าซอมบี้แมนลากสองเข้ามานี่คือผมน่าจะจัดนะผมบอกเลย มาปั่นมาเลยใส่ปลูกแฟงเราน่ะ โอเคไม่เข้าอ่ะทุกคนโอ้โห damage น้อยจังเลยนะนายน่ะแล้วก็ super kinetic ไป super kinetic มาโอเคแล้วก็อะตอมิฟันไม้เนาะสภาพนี้คือถ้าไม่ใช้ก็ไม่รู้ว่าไงละ นายเนี่ยเป็นฝ่ายเสียเปรียบซะเองงั้นเหรอ ต่อไปถ้าเกิดว่า โอ้โหเราคิดว่าผมน่าเสียเปรียบแพ้แล้วล่ะมา แล้วก็โดนหน้าต่อยคืนมานะใส่คิงเรา โอเคถือว่าติดโล่อยู่ฮะทุกคนโล่ช่วยชีวิตเนาะแล้วก็ คิงเอนเจิล ห้า damage แล้วก็โดนไล่ตีคือปลาใส่กิริวสะบันแขน ปัง โคตรชอบเลยทุกคน นั่งไงขึ้นนั่งรถถ่วงไปแล้วก็มา แล้วก่อนนะคิงเรียบร้อยโอเคเราแห้นะทุกคน เราคิดว่าอยู่แล้วแหละทุกคนคือ ดูท่าเสียเปรียบแล้วมา ผมลูกไฟไป แต่มันไม่ใช่เวลาจับแรงไงทุกคนเราไม่เสียแต้มหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะมา โดนต่อยฟินิกแมนเรามา ให้ฮิวใส่ตัวเองฮะมาแล้วก็เพราะว่ามันไม่มีตัวละครที่ให้โจมตีแล้วไงนะติดโล่หมดให้สองตัวเนี่ยมา สะบันแขน ปังว่าไงล่ะเกือบตายทุกคนแล้วก็ไล่ตีไปเนาะสะโดนแล้วก็ไล่ตีขึ้นมา โอเคสะท้อน damage ไปเนาะ โอเคทุกคนแห้งตามคาดฮะไม่มีทางชนะหรอก โอเคทุกคนนะผมเอาตัวละครที่นอก meta มาสู้นะโอเคผลก็จะประมาณนี้แหละคร่าวๆใช่ไหมไททอไทเกอร์นะพี่แกนี่กล้ามน้อยที่สุดเหลือเกินนะโอเคฮะงั้นวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะฮะสวัสดีครับผม
界消えて。